เขาให้ชีวิตแก่ทุกคนในทุ่งกุลา ลูกหลานได้อยู่ได้กิน ภูมิใจที่สุดเลยแหละรางวัลชีวิตเลยแหละเขามีแต่ไปแข่งกีฬาได้ถ้วยรางวัลมาเขาดีใจนะเฮาเฮ็ดนาเฮาได้รางวัล รางวัลของชาวนา
สำหรับผมเหรอดีไหมดีมากครับดีมากข้าวที่ชนะเลิศมาทุกวันนี้ไปที่ไหนไปหมู่บ้านไหนเขาก็สั่งไม่จำเป็นต้องลงไลน์ไม่จำเป็นต้องลง เฟซบุ๊ก ไม่มีอะไรทั้งสิ้นเลยมันไม่พอขายสำหรับผมเนี่ย
ได้รางวัลแล้วก็ขายดี เพราะว่าทางอื่นเขาก็จะมาถามซื้อเขามาถามเขาก็ว่าอันนี้ล่ะเขาได้ชนะเลิศขายบ่ทัน
ทุ่งกุลามันเป็นพื้นที่ที่ ดินพิเศษกว่าหมู่ โดยเฉพาะปลูกข้าวหอมมะลิเอาข้าวเหนียวมาปลูกสิแข็งทันทีเลย แต่ถ้าเป็นข้าวหอมมะลิหนึ่งร้อยห้านี่อ่อนยาวขาวนุ่ม เฮาสิเฮ็ดให้มันได้หน้าได้ข้าวที่มีคุณภาพอีหลีเฮาก็ต้องเบิ่งในการ ดูแลจัดการให้มันดีๆไปหม่องใดมันหญ้าแน่เฮาก็ดึงออก บ่ต้องไปเพิ่งมันไว้ยา ฆ่าหญ้าดินเฮามันสิเสีย ประกวดเขาเฮ็ดจังได สุรินทร์บ่เคยว่าสิได้แชมป์มาเด้มีแต่ได้รองชนะเลิศมาบ่เคยว่าได้ชนะเลิศจักเทื่ออันนี้ โล่อันแรกของจังหวัดสุรินทร์ที่ได้แชมป์ รู้สึก ภูมิใจนะเนาะมีกำลังใจสู้ได้เพียรมาสิบปีโอ้ยผมมาได้ก็ถือว่าคุ้มอยู่ดอก รางวัลแห่ง การเป็นชาวนาของเฮาส่งผลดีแฮง บ่มีแต่เขาสิขายให้เพิ่นไผเพิ่นก็อยากได้ก็ได้ราคาแน่อยู่
ดีใจ น้องสาวล่ะพาขึ้นเครื่องไปเพิ่นว่าให้ไปรับรางวัลบ่ได้รางวัลที่หนึ่ง งงยายก็งงมันได้มาจังใดหั่นนะ <laughs> บ่คิดว่าสิได้ชนะเลิศเพิ่น
หลังจากที่เราได้รางวัลแล้วนะคะ เราสามารถที่จะตั้งราคาได้ กำหนดราคาได้ ถึงไม่มากเราก็ภูมิใจที่เราทำได้ อยากจะเชิญชวนนะคะ เกษตรกรเรามาทำข้าวอินทรีย์ ส่งเข้าประกวดหนึ่งละรายได้เราเพิ่มขึ้น มีชื่อเสียง มีรายได้ มีอะไร มันจะเพิ่มมูลค่าให้กับข้าว แล้วก็เพิ่มคุณภาพชีวิต เพิ่มสิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิตของเรา
สำหรับปีที่ได้รางวัลมาปีหกสามเนาะเป็นในนามศูนย์ข้าว ตำบลเชียงเพ็งอำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานีได้รางวัลชนะเลิศระดับประเทศ ในรอบสามสิบแปดปีของจังหวัดอุดรธานียังไม่เคยได้รางวัลชนะเลิศมาสักทีแสดงว่าข้าวเรานี่ มันมีคุณภาพจริงๆอันนี้เป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจมากครับสำหรับ คนในชุมชน ข้าวที่ได้รางวัลเนี่ยมันจะเป็นข้าวมะลิหนึ่งศูนย์ห้ามีคุณภาพ แล้วก็เวลาขายนี่มันก็ขายง่ายราคามันก็สูงขึ้นถ้าราคาสูงขึ้นผลลัพธ์ก็เงินเหลือเยอะเนาะกำไรมันก็เหลือทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ ตกที่ คนในหมู่บ้านเนาะรายได้ก็ดีขอขอบคุณกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ที่ได้ ให้รางวัลมาที่เป็นแม่แบบเป็นแบบอย่างที่ให้งบประมาณมาสนับสนุนในการประกวดข้าว